สวัสดีค่ะ ชื่อตองนะคะ อยู่เตรียมวิศวะสาขาโยธาปี 2 ค่ะ วันนี้ตองมากับน้องด้วย ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อตินครับ มาจากสาขาโยธา 42 ครับ
ก็คือสาขาตองเองนะคะทุกคน
ครับผม
วันนี้เราจะมาให้ทุกคนรู้อะไรกันคะ
รู้อุปกรณ์ที่ได้ในวันนี้นะครับ ก็คือวันนี้เราได้ไปเจอกับอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็ได้ทำการเอาเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็ชุดมานะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องเครื่องมือให้ดูกันว่า อุปกรณ์ในสาขาโยธาที่จ่ายไปเนี่ยได้อะไรกันมาบ้างนะคะอย่างแรกกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้ครับผม
อย่างแรกคืออะไรคะน้องติ๊ก
กล่องใส่อุปกรณ์ครับผม นะครับ กล่องอุปกรณ์ที่เราจะได้ในวันนี้ก็คือ มันจะเป็นกล่องนี้นะครับ แล้วก็จะมีชื่อแปะให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ปีนี้ได้เป็นสีฟ้านะคะ ปีตองอ่ะได้เป็นสีแดงทุกคน นี่นะคะเราจะมีเป็น2ชั้นนะคะ ที่เราสามารถแหวกออกมาได้อีกเนาะทุกคน ต่อไปมาดูชิ้นที่2กันเลยดีกว่าคืออะไรคะ
ชิ้นที่2ก็คือตะไบแบนหยาบ6นิ้วนะครับผม
เป็น2ไซส์เนาะแล้วเราพร้อมกับที่ด้ามจับอีก2อันนั่นเองนะคะต่อไปเป็นซิลนี่ก็คืองานสำคัญของเด็กโยธาเลยนะคะทุกคน
ใช่ครับ ก็คือวิชางานไม้นั่นเองนะครับ
เรามี ใช่เราได้ทั้งหมดมากี่ขนาดคะ
5 ขนาดครับผม
ก็คือแบบแล้วแต่รูเล็กรูใหญ่แบบ
ใช่ครับ
ใช้กันมันเลยจ้าต่อไปเป็นอะไรคะ
ต่อไปก็จะเป็นไขควงปากแฉกนะครับผม แล้วก็ไขควงปากแบนนะครับ
นี่จ้าอ่ะคือมันเป็นสีเขียวทุกคนแล้วใช้ green screen มันก็จะเห็นลอยๆนิดนึงนะคะต่อไปเป็นอะไรคะ vernier caliper นั่นเองอยากให้น้องตินแกะให้ดูแล้วกันเนาะจะบอกว่า
ต่อไป
vernier caliper เดี๋ยวจะได้ใช้แค่ตอนปี1เทอม2นะคะใน shop ตะไบนะทุกคนแต่ shop อื่นๆก็อาจจะได้ใช้ปะปลายไม่ได้ใช้จริงจังมากขนาดนั้นนะคะแต่นี่ก็ใช้ทุกครั้งที่เรียน shop ตะไบนั่นเองเนาะ ค่าความละเอียดอยู่ที่ 0.05 นะคะต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
ต่อไปก็จะเป็นค้อนหงอยขนาด 27 มิลลิเมตรนะครับ
นี่จ้า
โอ้
ตีหัวแตก
คุณภาพดีมากเลยนะครับเนี่ย
ฮะต่อไปเป็นอะไรจะฉากเหล็ก ก็คือยังไม่เห็นอุ้ยระวังหัว ก็คือฉากเหล็กนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือฉากตายนะเพราะว่ามันขยับปรับใดๆไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่อ่ะจะเอาไปวัด ถ้าเราอันนี้สมมติเป็นชิ้นงานของเราใช่ป่ะแล้วถ้าเราเอาอันนี้ทาบลงไปอ่ะแล้วถ้ามองไม่มีแสงลอดอ่ะแสดงว่าชิ้นงานของเราได้ระดับนั่นเองนะคะแต่ถ้ามีแสงลอดอยู่แสดงว่าชิ้นงานของเราไม่ได้ระดับนะคะทุกคนต่อไปตลับเมตรนั่นเอง
ใช่แล้วครับ
ตลับเมตรอันนี้ได้เป็นคุณภาพขนาดยาว3 เมตรกันเลยนะคะทุกคนก็รักษากันดีๆเนาะใช้น่าจะใช้เกือบทุก shop เลยนะคะสำหรับตลับเมตรเนี่ยต่อไปเป็นแปรงชะแลกแล้วก็แปรงทำความสะอาดนะคะแล้วก็แปรงปัดผงตะไบอันนี้คือแปรงอะไรรู้ไหม
อันนั้นคือแปรงปัดผงตะไบครับผม
อันนี้คือ
อันนั้นคือแปรงปัดผงครับ
แปรงทำความสะอาด
แปรงทำความสะอาด
สองอันนี้นะคะส่วนใหญ่จะใช้ใน shop ตะไบนั่นเองนะทุกคนส่วนอันนี้คือ
แปรงชะแลกครับผม จะใช้ในงานไม้ครับ
รู้ได้ไงอ่ะเคยเรียนเหรอ
เคยทำครับผมมีประสบการณ์เบื้องต้นนะครับ
อ๋อโห ไม่ธรรมดาจริงๆต่อไปคือ หินลับนั่นเองนะคะทุกคนตัวนี้นะคะจะเป็นหินที่เรา เอาไว้รับไม่ว่าจะเป็นใบกบของเรานั่นเองนะคะ จะใช้สำหรับรับใบกบนั่นเองเนาะ ต่อไปเป็นอะไรคะ ลูกดิ่งนี่คือสัญลักษณ์ของโยธาเลยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
แต่เวลาเราใช้จริงๆเราเนี่ยเราจะเอาเชือกมาร้อยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็จะร้อยจะสอนเราร้อยนะคะ ตอนที่เรียนนั่นเองเนาะ ต่อไปเป็นกุญแจทองเหลืองนะคะ เอาไว้สำหรับล็อกกล่องเครื่องมือ
ล็อกกล่องเครื่องมือ
เมื่อกี้นั่นเองนะคะ ที่โชว์ให้ดูกล่องเครื่องมือของเราเกียงค่ะ อันนี้เราใช้แต่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งกันเลยทุกคนคือเปิดเทอมมาเราได้ใช้เกียงใบโพกันแน่นอนนะจ๊ะ ต่อไปเป็นเหล็กส่งค่ะ เหล็กส่งอันนี้ตองก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ก็น่าจะเป็นการตอกน้ำเพื่อจุดต่างๆนะคะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ไม่รู้
รู้ครับ
โอ้โหแล้วก็ไม่บอก ต่อไปเป็นแว่นตานิรภัยนะคะ ตัวนี้นะคะจริงๆอ่ะอาจารย์จะให้มาเนี่ยแหละในกล่องแต่เราก็ต้องซื้อใหม่อยู่ดีนะคะสำหรับตองเนี่ยอาจารย์เขากำหนดรุ่นมาใหม่นะคะตองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ซื้อรุ่นนั้นมาในกล่องเครื่องมือให้เลยคืองงมากว่าทำไมต้องไปหาซื้อใหม่ ที่วัดระดับน้ำอันนี้ก็ใช้ตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งเหมือนกันเลยนะทุกคนอ่ะให้น้องแกะให้ดูแล้วกันเนาะ
นี่ครับ
อันนี้นะคะจะเอาไว้วัดแนวระนาบแล้วมันก็เป็นสีเขียวทุกคนจะเห็นมันไหมอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้แบบเต็มเต็มเต็มให้นะคะเลื่อยรอ พี่รู้สึกว่าเลื่อยรอมันใหญ่กว่าของพี่ไงก็ไม่รู้ทุกคนเพราะว่าของพี่มันจะสั้นกว่านี้แต่ของพี่มันจะเขาเรียกว่าไงอ่ะ
ละเอียด
ไม่ หนากว่านี้
คืออะไร
กว้างกว่านี้
อ๋อโอเคครับ
อันนี้ใช้ในงานไม้ปีหนึ่งเทอมสองนะคะ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
กระป๋องสแตนเลสกระบอกครับ
เอาใหม่ ต่อไปนะคะเป็นกระป๋องสแตนเลสนั่นเอง อันนี้ก็จะได้ใช้ประมาณปีหนึ่งเทอมสองก็ได้ใช้แล้วทุกคนเป็นแบบไม่ว่าเราจะเอา ใบของกบเราเนี่ยไปรับอะไรพวกนี้เราก็ต้องเอาอันนี้ไปรองน้ำนั่นเองนะคะ เพื่อง่ายเนาะไม่ต้องเปิดก๊อกน้ำทุกทีที่เราต้องการล้างนะคะ ต่อไปเป็นกบผิวกับกบล้างสองอย่างสุดท้ายแล้วรู้ไหมว่าไหนกบผิวไหนกบล้าง
<laughs> อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นกบผิวนะครับ
กบผิวจะมีขนาดเล็กกว่า
อันนี้ ใช่ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นกบล้างนะครับผม โดยกบล้างจะมีขนาดที่ยาวกว่านะครับ
ต่อไปนะคะเป็นกบล้างนั่นเอง กบล้างนะคะจะมีขนาดที่เล็กกว่าแล้วมุมองศาเนี่ยถ้าเวลาเราวางเขาเรียกว่า อะไรนะ
อะไรพี่หมายถึงอะไร
อันเนี้ย
ใบเรียกอะไรแล้ว
ใบกบโอเคสำหรับตัวกบผิวเราเนี่ยมุมองศานะคะในการวางใบกบเนี่ยจะ มากกว่านะคะเพราะว่าเราต้องการความละเอียดที่มากกว่านี่เนาะมันทำให้เก็บผิวงานของเรานะคะหลังจากที่ผิวงานของเราได้ระดับแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอากบผิวตัวนี้นะคะมาเก็บเพื่อให้เรียบเนียนสวยขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน ความแตกต่างของระหว่างกบผิวกับกบล้างเนี่ยนี่นะคะอันนี้คือกบผิวอันนี้คือกบล้างนะคะจะมีขนาดที่ใหญ่กว่ากบผิวเลยขนาดใหญ่กว่าไม่พอนะคะตัวกบล้างเองแล้วเนี่ยจะมีทั้งใบกบแล้วก็มีทั้งใบประกับตัวนี้นะคะแต่ตัวกบผิวเองแล้วเนี่ยจะไม่มีนะคะจะมีแต่ใบกบเท่านั้นเนาะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะตองก็พาน้องตีนมาเปิดกล่องให้ดูกันนะคะว่าการเรียนโยธาเนี่ยได้กล่องเครื่องมื ได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องตินมากๆนะคะไว้เจอกันเปิดเทอมเนาะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ได้ครับ